เริ่มชัดขึ้นไหม คำว่าชัดขึ้นของอาจารย์คือ กระบวนการ ในการเจริญสติ ว่าจะเจริญสติเอาความรู้สึกตัวประมาณไหน เป็นวิหารธรรม สังเกตอะไร ดูอะไร สังเกตอะไร เริ่มชัดขึ้นไหม ขอให้ชัดเรื่องกระบวนการ เข้าใจไหม ขอให้ชัดเรื่องกระบวนการเรื่องกระบวนการ เรื่องวิธีการให้มันชัด เหมือนที่อาจารย์บอกว่า ต้องเรียนรู้เรื่อง ทุกการ ให้มันตอบได้อย่างนี้เข้าใจไหม คือให้มันคล่องถึงขนาดนี้เลยว่า เราต่อไปเราจะเรียนรู้เรื่อง เห็นไหมถ้าตั้งใจอย่างนี้ปุ๊บมันเข้าครรลองเลย ปรับจิตเข้าสู่ครรลองที่จะไม่ถอยกลับเลยนะ เราจะเรียนรู้เรื่องนี้เท่านั้น นะ ให้มันคล่องขนาดนี้เลยว่าเราจะเรียนรู้เรื่องทุกข์และการดับทุกข์เท่านั้นพอแล้วก็วิธีการ ว่ามันคล่องเลย เจริญสติไว้ปั๊บเกิดอะไรขึ้นก็ มันเกิดก็เรื่องของมันเราก็เห็นมัน แล้วก็สังเกตถึงมันอ๋อนี่ไงเกิดแล้วก็ดับ มาปุ๊บ อ๋อนี่ความคิดเกิดอ๋อเกิดแล้วก็ดับ อ๋อนี่ความง่วงอ๋อเกิดแล้วก็ดับ เห็นไหมเวทนาเกิด เกิดไปเรื่อยๆ อ๋อนี่ไงมันแปรปรวนนี่ฮะเห็นป่ะ เข้าใจยังเนี่ย เล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยทำอยู่อย่างเงี้ย นะเพราะเรามองงี้มองงี้ปุ๊บ ไอ้ตรงความพอใจความไม่พอใจเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเอง เข้าใจไหม เพราะว่ามันจะอยู่กับการสังเกตอย่างเดียวแล้ว เป็นแต่ผู้สังเกตการแล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่มันหลงไปปุ๊บสู่ความพอใจไม่พอใจปุ๊บ นี่เอง แหมจะพาไปเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ ฟึบ โอ้ ทุกข์ขึ้นมาปั๊บแล้วโอ้เมื่อกี้เผลอไป เผลอลงไปยึดเมื่อกี้มันเลยเป็นทุกข์นะ เห็นละ ความรู้จะค่อยๆสะสม สะสมสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเข้าใจไหม อดทนไหวไหม รอได้ไหม พยายามพอแล้วยัง พยายามได้ไหม ได้นะพยายามให้ได้ รอให้ได้ อดทนให้ได้ นะ แล้วมันจะค่อยๆนั่น นะเขาเรียกว่าไม่ไป ถ้าเป็นภาษาอีสานว่า บ่ไปแต้บ่เขียนกิน ว่าไปแต่บักเขียบบักเขียบคืออะไร เขียบคือน้อยหนา แต่บักเขียบก็คือแบบพยายามไปนวดมันอะไปบีบไปนวดให้มันนิ่มไม่ได้คือน้อยหนาถ้ามันยังดิบอยู่อะมันไม่สุกอะมันจะแข็งอะ อยากกินอะกูอยากกินอะเข้าใจไหม ไปบีบไปนวดเลยไปแต้เขาอะไรไปแต้เขาแต้บักเขียบ คือไปบีบไปนวดไปทำอะไรก็ได้ให้มันนิ่มมันเหลวลงให้ได้เพื่อจะบีกินให้ได้อะ ซึ่งรสชาติมันไม่ได้อร่อยอะเข้าใจไหมแต่ไอความอยากอะ ความอยากอะมันทำให้เราต้องไปบีบไปเค้นไปแต้บักเขียบกินให้ได้นะ เข้าใจยังเห็นนั้นนะ แต่ถ้าเราแบบค่อยๆดูไป นะจนกว่าน้อยหน่ามันจะสุกเองอะไรเงี้ย เราทนได้ไหมรอน้อยหน่าสุก เราทนได้ไหมเรารอได้ไหมที่น้อยหน่ามันจะสุก เราพยายามจะรักษาน้อยหน่าของเราไม่ให้ ถูกหลุดออกไปที่เขาขโมยไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ให้มันคงอยู่ตรงนั้นจนกว่ามันจะสุกทำได้ไหม อะไรเงี้ย นี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าวิธีการที่ถูกต้องแล้วมุมมองที่ถูกต้องแล้วกระบวนการ นะอะไรมันถูกต้องแล้วเหลืออย่างเดียวเท่านั้นคืออะไร เวลา ซึ่งมันเป็นของแต่ละคนไม่เกี่ยวกับทุกคน ไม่เหมือนกันด้วยนะ ทุกคนมีเวลาของตัวเอง มีระยะทางมีระยะอะไรของตัวเองทั้งนั้นเนาะ เราทนให้ได้รอให้ได้ พยายามให้ได้แค่นี้เอง ไปกราบพระ
ขอเรียนถามนิดนึงว่า ถ้า เกิดไปเนี่ยก็คือเราไม่สนใจเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่า ที่ถูกต้องนี่ก็คือทั้งสาม ที่ถูกต้องคือ เกิดและดับกฎไตรลักษณ์และ ความไม่ยึดนี่คืออยู่ในหนึ่งขณะเดียวใช่ไหมคะ
หนึ่งขณะเดียวนั้น ไป
ขอพวกเราฟังทุกท่านกราบพระอาจารย์พร้อมกันครับ กราบ กราบ กราบ